มังกรจะเริ่มโจมตีโดยอัตโนมัติ การโจมตีของมังกรมีทั้งแบบมาตรฐานและประเภทโจมตีในระยะเวลาหรือสกิลที่กำหนด
งี่เง่าเหลือเกิน คิดจะรับมือข้าได้อย่างนั้นหรือ
เมื่อเติมมานาแล้ว เอฟเฟกต์สกิลก็จะใช้ได้ คลิกที่มังกรโดยตรง หรือคลิกที่ไอคอนสกิลที่หน้าจอด้านล่างได้เลย แต่ว่ากดไอคอนสกิลที่อยู่ด้านล่างเพื่อใช้สกิลแล้วลากไปที่จุดที่ต้องการโจมตี จะสามารถโจมตีศัตรูได้มากยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น การใช้สกิลหลากหลายจะสามารถได้เปรียบในการสู้รบ ลองเริ่มต้นด้วยดราก้อนน้ำแข็งดูไหม ดราก้อนน้ำแข็งจะใช้ก้อนน้ำแข็งที่หมุนอยู่รอบตัวพวกมันเพื่อสร้าง damage ต่อเนื่องที่ลดค่า เอช พี ทุกๆเวลาที่กำหนด ลองใช้สกิลลากของดราก้อนน้ำแข็งดูสิ อืม ไม่เลวทีเดียว ดาร์กนิกซ์ได้รับ damage แบบต่อเนื่อง สกิลนี้สร้าง damage เท่า เอช พี สูงสุด จึงมีประโยชน์ต่อการต่อสู้กับพวก monster boss ระยะการโจมตีและผลจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับประเภทของดราก้อน ครั้งนี้ลองใช้สกิลลากของ Power Dragon ที่สร้าง damage ที่เป็นรูปวงกลมและสามารถลดพลังป้องกันของศัตรู ดีมาก การป้องกันของ Dark Nyx ลดลง จากนี้การโจมตีจะสร้าง damage ที่รุนแรงขึ้น
ฝีมือไม่เลว ข้าจะเอาจริงแล้วนะ
แย่แล้ว เอช พี ลดลงมาเยอะจากการโจมตีของ Dark Nyx ต้องฟื้นฟู เอช พี ค่าเพิ่มพลังโจมตีและฟื้นฟู เอช พี แก่ดราก้อนที่เป็นเป้าหมาย ลองลากไอคอนของ Smart Dragon ไปยังดราก้อนของพวกเราดูสิ E การต่อสู้จะสิ้นสุดลงแล้ว พวก Dragon สามารถให้ผลได้เปรียบแก่ตัวเองได้ หากโจมตีในภาวะผลได้เปรียบ สามารถสร้าง damage ที่รุนแรง มังกรไลนิ่งให้เอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วโจมตีให้แก่ตัวเอง ตอนนี้แหละใช้ skill เพื่อทำลายดาร์กนิก